สวัสดีครับ สมปองมีเดียนะครับหรือว่าเบื้องหลังศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ วันนี้นะครับอยู่เบื้องหลังมานานครับ ก็เลยจะให้ FC มาดูว่าบ้านสวยๆที่ร่วมกับศรีสะเกษสร้างบ้านนี้น่าจะอลังการงานสร้างขนาดไหนครับผมมาชมกันเลยครับผม
เอาเดี๋ยว
เอา
เอามาจากไหนนี่
ก็ผมอยู่เบื้องหลังท่านมาเป็น10 กว่าปีแล้วไม่ดังสักที
อ้าว อันนี้ช่องอะไรนี่
เบื้องหลังศรีสะเกษสร้างบ้านครับ
อ๋อ เอามารีวิวได้ยังไงนี่
ก็ผมก็ติดตามรถเขามาแล้วครับมีเส้นทางมาถ้าไม่ได้ห้ามผมนี่
อ๋อ กันไปก่อนเดี๋ยวผมทำงานก่อนนะ
โอ้ ผมอยากดังเหมือนแสนอ่ะแสนซับไง
อยากดัง โอ้กันติดตามศรีสะเกษสร้างบ้านไปก่อนเดี๋ยวเขาก็มา
โอเคโอเคเดี๋ยวขออนุญาตติดตามด้วยคนนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านครับมาที่ตำบลบุ่งไหมครับอำเภอวารินชำราบครับผมอุบลราชธานีครับวันนี้มาอุบล3หลังนี่หลัง3ครับผม
โอ้
contemporary style ครับออกโทนเทาหลังนี้ครับหลังนี้คือ3ห้องนอนครับ3ห้องน้ำนะครับมีห้องฟังก์ชันแปลกๆเพราะว่าบ้านนี้คือบ้านฝรั่งครับผมมันมีอะไรที่แปลกสำหรับคนไทยอยู่หลายจุดหลายตัวเหมือนกันครับหลังนี้คือที่จอดรถ1คันนะครับมีครัวแล้วก็ด้านหน้าเปลี่ยนเป็นประตูไม้แบบนี้ครับหลังคาแผ่นเรียบครับโทนเทาอย่างที่บอกครับผมหน้ากว้าง11เมตร50ครับลึกประมาณ12เมตรครับท่านผู้ชมหลังนี้ก็ประมาณ2 ล้าน 3ครับตอนนั้นครับเราไปดูฟังก์ชันข้างในกันดีกว่าครับผม เราอาจจะเห็นหลังบ้านแบบประมาณนี้นะครับหลายหลังของเราครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับว่าปกติเราจะขึ้นบันไดฝั่งโน้นครับแต่หลังนี้เอาบันไดขึ้นตรงกลางนะผมเป็น request ของเจ้าของบ้านครับเป็นราวสแตนเลสนะครับผม ขึ้นมาแบบนี้ครับขึ้นตรงกลางแล้วก็เดินไปทางขวานะครับมาดูครับ ขึ้นมาตรงกลางแบบนี้ครับเดินมาทางขวาครับแล้วก็ ประตูนะครับเป็นประตูไม้ครับลูกค้าซื้อมาครับ แล้วก็เราจะสังเกตอีกอย่างนึงนะครับบ้านหลังนี้ครับเรามาดูกันครับหน้าต่างครับท่านผู้ชมครับหน้าต่างจะเป็นช่องแบบนี้ครับเป็นตาหมากรุกแบบนี้นะครับผมเยอะๆเลยครับทุกบานนะครับที่เป็นหน้าต่างเพราะว่าเจ้าของบ้านอยากได้ครับเป็นการเพิ่มลดเงินนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นบาน UPVC ครับแล้วก็สามารถเก็บเสียงได้ดีกว่า บานปกตินิดนึงนะครับผม อันนี้เป็นงานเพิ่มลดครับ สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับบ้านหลังนี้ก็ โถงนี้จะกว้างมากครับแล้วก็บันไดนี่ครับบันไดตรงนี้จะเป็นรูปตัว L นะครับขึ้นไปนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเจ้าของบ้านไม่อยากให้เดินตรงเพราะว่าจะมีชานพักเพราะว่า สามีเขานั้นอายุค่อนข้างจะตัวเยอะตัวใหญ่ครับเดินขึ้นลำบากครับท่านผู้ชมครับสำหรับความกว้างของห้องโถงห้องนี้นะครับผม7เมตร50คูณด้วยประมาณนะครับ6เมตรครับเฉพาะบล็อกนี้ครับ7นะครับ 7.5 คูณ 6ครับท่านผู้ชม บันไดตัวนี้อย่างที่บอกครับเขาต้องการให้มีขึ้นไปแล้วก็ชานพักเพราะว่า ฝรั่งอะไรก็จะตัวใหญ่ครับขึ้นไปเพื่อขอหยุดพักแล้วก็ขึ้นข้างบนนะครับแต่ว่า ก็มีห้องข้างล่างไว้ให้แล้วนะครับตรงนี้ครับจะเป็นห้องคล้ายๆห้องอเนกประสงค์ครับเอาไว้เก็บของนะครับผมอันนี้ ห้องนี้นะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มาดูห้องนอนล่างกันครับท่านผู้ชมห้องนอนล่างครับเปิดเข้ามาครับก็เป็นประมาณนี้นะครับห้องนอนล่างก็อย่างที่บอกครับหน้าต่างก็จะเป็นบานแบบนี้หมดเลยนะครับเป็นช่องๆครับคล้ายๆสไตล์ English Country มาผสมครับอันนี้หน้าต่างแบบนี้ถ้าเราเห็นบ้านสไตล์อังกฤษก็จะเห็นนะครับจากห้องนอนห้องนี้ครับเราเข้ามาครับก็จะมีห้องน้ำนะครับแต่ก่อนถึงห้องน้ำครับมันก็จะมีห้องอีกห้องหนึ่งซ้อนอยู่นะครับตรงนี้ครับนี่ครับมาดูให้กล้องมาดูได้เลยครับ ว่าเป็นยังไงครับก็คือจะมีห้องซ้อนอยู่เพื่อให้เป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับผมลักษณะเป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าครับก็ประมาณ1.50 เมตรนะครับกว้าง1.50 เมตรประมาณนี้ครับห้องนี้ส่วนห้องนอนตะกี้นี่นะครับก็ ประมาณ4 คูณ 4 เมตรครับท่านผู้ชมเสียดายอันนี้หลังนี้ไฟยังไม่เข้านะครับอาจจะไม่เห็นความงามเพราะว่ามันไม่ชัดเท่าไหร่ครับเดี๋ยวเข้าไปครับให้กล้องมาดูครับห้องนี้ครับตรงที่อาบน้ำท่านผู้ชมนอกจากมีชั้นวางของแล้วนะครับผมก็จะมีที่นั่งสำหรับอาบน้ำด้วยนะครับอันนี้เป็น new design ก็ได้ครับแล้วก็จะเห็น ไม่บ่อยนะครับ อาจจะเห็นไม่บ่อยในงานของเรานะเพราะว่าอันนี้คือเขาบอกว่าเวลานั่งอาบน้ำก็นั่งขออนุญาตนั่งก่อนลูกค้านะครับนั่งอาบน้ำตรงนี้ได้นะท่านผู้ชมครับนั่งอาบน้ำแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีต่ำลงมาอีกเพื่อให้น้ำขังนี่ครับอย่างอื่นก็ปกติครับมีอ่างล้างหน้ามีชักโครกมีอะไรปกติหมดเลยครับแต่ว่าพิเศษตรงนี้คือนั่งอาบน้ำตรงนี้ได้ครับ จากห้องรับแขกครับผู้ชมเราก็จะเดินลงไปตรงครัวนะครับผมจะเป็นเจอห้องน้ำห้องที่2นะครับผมห้องน้ำห้องที่2นี้ขนาดเป็นห้องน้ำปกติครับ2 คูณ 2 เมตรครับท่านผู้ชม ก็จะมีอ่างล้างหน้าครับมีชักโครกมีอะไรปกติครับไม่มีอะไรพิเศษเพราะว่าอันนี้เน้น ใช้สอยไม่ได้เน้นอาบน้ำเท่าไหร่ครับถัดมาปุ๊บก็จะเป็นครัวครับท่านผู้ชมครัวตรงนี้ครับก็สังเกตว่าจะมีเคาน์เตอร์บาร์อีกแล้วครับถ้าลักษณะเคาน์เตอร์บาร์แบบนี้คือให้บ่งบอกด้วยว่านี่คือบ้านฝรั่งแน่ๆครับส่วนใหญ่ก็จะเขาอยากได้ครับเป็นเคาน์เตอร์ลอยแบบนี้เอาเก้าอี้มาสอดเข้ามานั่งแล้วก็ แต่นี้ก็ทำอาหารครับมีเตาไฟฟ้ามีตรงนี้ยังไม่ใส่ครับมันจะมีเตาไฟฟ้าแล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นพวก เตาที่ดูดควันครับอันนี้ก็จะเป็นพวกเคาน์เตอร์ครัวปกติครับแต่ความพิเศษของห้องครัวห้องนี้ครับท่านผู้ชมอย่างที่เห็นนี่คือเป็นบาร์แบบนี้ครับบาร์สไตล์ฝรั่งนะครับอันนี้คือเจ้าของบ้านอยู่ที่อังกฤษครับผมอยู่ที่อังกฤษนะครับท่านผู้ชมแล้วนี่แกก็เพิ่มปูกระเบื้องเต็มห้องเลยครับผมภายในห้องนี้ก็จะโทนสีทึบๆนิดนึงครับนี่ครับเบอร์สีนี่ครับเดี๋ยวเราจะบอกครับแล้วก็คลิปนี้ท่านผู้ชมขอบพระคุณเพื่อนร่วมเดินทางของเราครับโฮมวันศรีสะเกษครับ ผู้สนับสนุนค่าน้ำมันให้เราครับแล้วก็ สีเบเยอร์นะครับท่านใดสนใจก็เข้าไปที่ช็อปเบเยอร์ได้เลยครับมีสีให้เลือกหลายแบบหลายสไตล์หลายโทนสีครับสามารถผสมสีให้เหมือนที่เราต้องการได้เลยครับผม เราจะเดินขึ้นชั้น2กันนะครับอย่างที่บอกครับปกติอะไรเป็นบันไดที่ยาวลงมาครับแต่ว่าหลังนี้ด้วยเจ้าของบ้านที่อายุห้องจะเยอะแล้วก็น้ำหนักตัวเยอะครับบอกว่าขอมีที่พัก ตรงกลางบันไดแบบนี้ครับแล้วก็ปรับแบบนิดนึงครับแล้วก็ ถึงเดินขึ้นไปชั้นบนครับผมนี่ครับขึ้นมาชั้น2นะครับมาชั้น2นี้ครับก็เป็น2ห้องนอนครับแล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงกลางครับเราแวะห้องน้ำก่อนก็ได้ครับห้องน้ำห้องนี้ก็ไม่มีที่นั่งอาบน้ำครับเป็นปกตินะครับผม มีอ c เซสซอรี่ต่างๆครบครับอ่างล้างหน้าก็จะเป็นแบบฝังแบบนี้นะครับ ส่วนด้านในก็จะเป็น มีชั้นวางสบู่อะไรเรียบร้อยแล้วครับผม แล้วมาที่ด้านหน้าครับมาด้านหน้าชั้นบนนะครับอันห้องนี้5x4 ครับท่านผู้ชมปกติเราเห็นระเบียงตรงนี้นะครับแต่ว่าลูกค้าไม่เอาครับลูกค้าขอให้ปรับเป็นห้องนอนเต็มเลยครับเพราะว่า หนึ่งก็คือการทำความสะอาดแต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบระเบียงครับเพราะว่ามันทำความสะอาดยากครับดูแลรักษายากไปอีกแบบนึงมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับผม ห้องนี้นี่ครับ5x4 ครับห้องนอนชั้นบนครับ มาที่ห้องนอนชั้นบนด้านหลังครับขนาด5x4 เหมือนกันครับท่านผู้ชมนี่ครับ อย่างที่บอกคือหน้าต่างจะเป็นช่องๆแบบนี้นะครับอีหลังนี้นะครับผม นี่ครับหน้าต่างจะเป็นช่องๆแบบนี้ครับเป็น หน้าต่างทำจาก UPVC นะครับผมสีขาวๆนะครับผม ส่วนเบอร์สีต่างๆเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังครับว่าหลังนี้ใช้เบอร์โทนสีอะไรแต่ว่าสังเกตด้านในครับอันนี้บ้านฝรั่งจะไม่เน้น ความสว่างเท่าไหร่ครับก็อาจ ชอบความสีครับสีเทาๆออกเข้มมาอีกเฉดหนึ่งครับจะไม่เหมือนบ้านคนไทยที่ต้องการความสว่างครับอันนี้คือ character ของแต่ละคนครับ เรามีหน้าที่แสดงตามเขาต้องการท่านเองนะครับผม สำหรับสีนะครับหลังนี้ใช้สีค่อนข้างจะหลายโทนมากครับแต่ว่าเน้นโทนเทานะครับแต่ผมจะบอกประมาณนี้นะครับผมสีภายนอกล่างครับภายนอกล่างที่สีเทาอ่อนครับเบอร์ 135-2 ครับเป็นเทาอ่อนนะครับส่วนภายนอกบนเป็นเบอร์ 135-5 ครับท่านผู้ชมมีหลายโทนสีมากครับด้านในก็ออกโทนเทาๆเหมือนกันนะครับเราใช้สีเวยคูทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชมครับสีภายในนะครับห้องนอนชั้น 2 ออกเทาๆเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมใช้เบอร์ 142-1 ครับสำหรับสีห้องครัวที่เห็นนี่ครับสีเทาๆนี่นะครับผมเบอร์ 135-4 ครับท่านผู้ชมหลายเบอร์มากครับผมหลังนี้ครับเป็นสีเบเยอร์ครับท่านใดสนใจก็แวะช็อปเบเยอร์คูได้เลยครับผม อย่างที่บอกครับหลังนี้นะท่านผู้ชมความกว้างความยาวของบ้านนะครับอย่างที่บอกไปแล้วนะครับเมื่อต้นคลิปแต่ว่าผมสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งครับผมบ้านหลังนี้นะครับความกว้างครับ11เมตร50ครับลึกประมาณนะครับความลึกนั้นจากหน้าไปหลังครับ12 เมตรครับท่านผู้ชมถ้าท่านใดสนใจสร้างบ้านหลังนี้นะครับผมคิดว่าที่ดินประมาณสัก16คูณ16เป็นอย่างน้อยนะครับผมแต่ว่าถ้ามีมากกว่านี้ก็ดีนะครับงบประมาณตอนนั้นคือ 2.3 ล้านครับผมถ้าเกิดว่าท่านใดครับสนใจจะสร้างบ้านหลังแบบนี้ครับทรงแบบนี้เลยครับฟังก์ชันประมาณนี้ติดต่อเราได้ครับ 063-7899666 ครับผม 063-7899666 ครับหรือว่าติดต่อมาทาง Facebook ครับศรีสะเกษสร้างบ้านได้เลยครับผม คลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมเราแล้วก็ให้กำลังใจเราเสมอมาครับมีอะไรก็ถามมาทักหรือว่าถามมาในนี้ในช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับผมคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับผมสวัสดีครับ